กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผม Evo Dead อีกแล้วนะคะ ก็ มาอยู่ในเกม Just Cause 3 นั่นเองนะฮะห่างหายกันไปนานจากเกมนี้นะครับ ก็วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศที่ฝนตก เดี๋ยวมันเกี่ยวไหม นะครับ วันนี้ผมพานิโก้นะครับมา อัปเกรดนะครับผม มันเป็น คือตัวผมเนี่ยเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียว ยังไม่ถึงไหนเลย คือตัวมันยังกดดึงไอ้นี่ไม่ได้ แล้วก็แบบ นั่นแหละครับ เราไปดูกันเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไงก็ ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องนะซะส่วนมาก แต่ว่า
Medici. Follow me. For something
ผมจะไม่ขอ ให้มันอธิบายแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะฮะ ตัวนี้มันบอกให้ริโก้นะครับ มันชื่อริโคหรือริโก้อะนั่นแหละครับ ผมจะเรียกมันริโคแล้วกันนะฮะ มันบอกให้ริโคนะฮะ ไม่ใช่มันบอก มัน เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ คือ มันจะให้ ริโคไปตรงจุดตรงนี้ มันจะสอนวิธีการใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ก็ นั่นแหละครับ นะฮะ มันบอกให้กด คลิกขวาค้างไว้ ปุ๊บ แล้วก็ใส่อีกอันนึง กดชิปค้าง ปั้งนะฮะ ก็คือเป็นการดึงเข้ามานั่นเองนะครับ คือภารกิจนี้เราก็ต้องทำ พังทำลายล้าง เอา <laughs> มันจะพังสักอันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย นะฮะ เราก็ต้อง กดชิปค้างไว้ มันก็จะดึงเข้าหากันนะฮะ เพื่อ ให้มันระเบิดนั่นเองนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำลายล้างให้หมดทุกอันนะฮะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ มันแค่สอนให้ เราใช้พวกอุปกรณ์ พวกง่ายๆนี้ไปก่อน นะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้โห นี่แบบอลังการงานสร้างมาก แล้วก็ไปหา ตรงนั้น นะครับ
This is shoddy work.
เอาละครับ อันต่อไปผมขอข้ามไปทุกอันเลยแล้วกัน อันนี้นะฮะ มันจะให้เรากด spacebar โดดลงไปปุ๊บ กด E ค้างไว้นะฮะ เพื่อเป็นการร่อน ร่อนลงไป ตรงจุดที่มันให้ลงนะฮะ
Okay, I'm pleased you're satisfied. Now hurry to the bridge.
กด spacebar ปึ๊บ ปล่อยตัวลง โอ เค
Might not have mentioned.
มาถึงตรงนี้นะฮะ มันจะให้เราวาง C4 นะฮะ กด Caps Lock ทีนึงปุ๊บ
Bavarian-based planted
กดคลิกซ้ายแปะลงไป นะฮะ วางลงไป2อันนะฮะ โอเค พอเราวางไอ้พวก C4 เสร็จแล้วนะฮะ มันจะให้เราขึ้นไปซุ่มอยู่ข้างบน
Make haste.
โอเค ปึ๊บ โอเคนะฮะ ถึงตรงนี้แล้ว เรากดตัว R นะฮะ เพื่อสอดแนมนะฮะ กดตัว R ค้างไว้นะครับผม โอเค แล้วพอพวกรถไอ้พวกเนี้ยถึงสะพานฮะ ให้เรากดตัว Q ปั้งนะฮะ มันก็จะเป็นการทำลายสะพานนะฮะ โอ้โห อย่างกับหนังฮอลลีวูดนะฮะ ตู้มเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
Make a deadly cool comic quip or... Wait!
โอเค ภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นนะฮะ ก็
Missile batteries are nearby.
อ้าวยังไม่เสร็จหรอ เอ้ย มันเหลือหนึ่ง เหลือให้เราแฮกนะครับ เอื้อ <laughs> อ้าว ไม่เป็นไรเฉยเลย นะ แล้วกดตรงนี้ก็กด E ค้างไว้ เป็นการแฮกเครื่องยิงจรวดนั่นแหละครับ โอเค มีอีกเครื่องไหมอะ อีกเครื่องอยู่ตรงไหนอะ อ๋อ อยู่ข้างล่างนู่น อุ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ก็เพิ่งได้ไอ้นี่มาเหมือนกัน ก็ยังใช้ไม่ชินนะครับผม ก็มีร่อนพลาดกันมั่ง วิ่งวิ่งวิ่งนะฮะ ก็ <laughs> เนี่ยฮะ ไอ้ที่เราเรียนมามันใช้ประโยชน์ได้นะฮะ เอามันแขวนไว้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องแฮ็กให้ทันเวลาก่อนนะฮะ โอเค กด R ค้างไว้ เนี่ยนะฮะ ที่เราแฮ็กเสร็จปุ๊บ อาเทียพวกไอ้เครื่อง มันไม่ใช่เครื่องดิ มันจะเป็นปืนยิงจรวดนะฮะ พวกยิงเครื่องบินอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของฝ่ายศัตรูนะฮะ มันก็จะทำการยิงจรวดไปใส่เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินนะครับผม ถ้าเรายังไม่แฮ็กมันก็จะกลับกันนะฮะ คือมันก็จะมายิงของเรานั่นเองนะครับ ปัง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  พัง พัง นั่นแหละ
Okay, bye-bye.
โอเค บ๊ายบายนะฮะ ก็
Rico, hello? It's me, Mario. Mario Frigo.
อะไร <laughs> พูดอะไรของมันวะเนี่ย
She's cooking tonight. You must come over. Over.
How did you get a comlink, Mario?
อะไร ให้ไปตรงมาริโอ
We all got them.
คืออะไรวะ
Rico, you're supposed to say over. Over.
We? Over.
โอเคนะฮะ เราก็ต้องมาจุดที่มันบอกนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน มันให้ทำอะไรไม่รู้นะฮะ ก็คนไม่เก่งภาษาเนอะทำไงได้
It's me, Grandmadre.
อีโก้นั้นคุณ <laughs> มันคุยกับใครวะ เอ้า ไม่เห็น
Grandmadre,
โห รอยยิ้มนายนี่แบบสุดยอดมาก
They're finished.
ไง ตานี่เคิมจัง อ๋อ นี่ชื่อมาริโอ นะฮะ เอาเป็นว่าข้ามแม่งก็แล้วกันนะฮะ ขี้เกียจดู เสียเวลานะฮะ ใครอยากดูก็ดูไปนะครับ แต่ผมจะขอข้ามแล้วกัน เอ้า เสร็จแล้วนี่หว่า Mission Complete นะฮะ ก็สำหรับภารกิจนี้ก็เสร็จลงไปแล้วนะฮะ ก็ <laughs> เฮ้ยวิวสวยว่ะตอนนี้ คือ
Hello, Rico.
เสพผมเป็นคนที่เสพกราฟิกมากนะฮะ
Alessia, the voice of Radio Revolucion.
โดยเฉพาะเกม นี้ผมว่าสุดยอดนะฮะ กราฟิกสวยงามมาก
Liberate the town of Malahia and destroy the Vis Electra plant.
โดยเฉพาะตอนเนี้ย
Say,
สุดยอด
cannot wait to see you in action. I'll call
พูดอะไรวะเนี่ย
you get close.
โอเค กดแท็บปุ๊บ มันให้ทำอะไรอ่ะ ตรงนี้ spacebar ปึ๊บ กดแท็บปิด อ๋อ ให้ไปเมืองนั้น โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะฮะ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะฮะ กดไลค์นะฮะ หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ ให้ผมปรับปรุงอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ channel นี้กับเกม Just Cause 3 นะฮะ เกมนี้ที่เราทำมันตัวนี้มันจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเกมเถื่อนๆแบบนี้นะฮะ ระบายอารมณ์ได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู
Konnichiwa.